สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเจาะผนังปูนนะครับ ไม่ให้มีฝุ่นนะครับเลอะเทอะนะครับ
เอาไปใจ
นี่นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะใช้ผ้าเทปนะครับ แล้วก็ถุงก๊อบแก๊ปนะครับ หรือว่าถุงใส่แกงก็ได้นะครับ
ใช่
แบบนี้เลย
เขาฟังดี
นี่นะครับ เราก็
ไป ไหน
เราจะเจาะตรงจุดนี้นะครับ
ไม่เอา
ให้นำถุงพลาสติกนะครับ
เอาไปเลย
มาทาบแบบนี้เลย
เอาไปเลย โลโลโล
แบบนี้นะครับ แล้วก็
ที่ดู
แปะ
แปะเตอร์กันแปะเตอร์ตรงไหน คิดได้แปะเตอร์
นี่อะไร เฮีย
นี่อะไรนี่น่ะ
คะ
ไม่มีเอาขามาก่อนเดี๋ยวแปะเตอร์ให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายเสร็จ
เทปไหนนี่ นี่อยู่นี่ไม่ใช่ ไอ้ นี่นี่
นี่นะครับ เราก็แปะไปแบบนี้นะครับ ให้ถุงตรงนี้นะครับทำการรับฝุ่น
ขอบคุณนะครับ ไป
เราก็ทำการเจาะไปเลยนะครับ
อย่าพูด ตัว
นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นถุงไหม
เห็นดิ ที่ปีน่ะ เดี๋ยวค่อยปีนเดี๋ยวค่อยปีน
นี่นะครับเราทำการเจาะเรียบร้อยนะครับ ฝุ่นจะร่วงใส่ถุงหมดเลยนะครับ
สั่น
ฝุ่นนะครับจะไม่มี
สั่นอยู่เนี่ย
ร่วงไปเลอะที่พื้นเลยนะครับ
ไปไหน ไป
เห็นไหม
เดี๋ย
สะอาดเลยนะครับ
ว ไม่ขอเสียง
นี่นะครับก็เป็นการยิง ใส่พุกนะครับ เพื่อเก็บฝุ่นแบบง่ายๆเลย ไม่ให้เลอะเทอะนะครับ แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ทดลองเอาเทคนิคนี้ไปทำตามมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ฟ้า น้องทำอะไรอ่ะ